สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Hi Bakery มากับเค้กกล้วยหอมนะคะ มีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าสูตรของ Hi Bakery สามารถเอามานึ่งได้ไหม วันนี้ก็เลยลองเอาสูตรนี้มานึ่ง มาใช้ในหม้อทอด แล้วก็ใช้ในเตาอบดูค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เตรียมส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขนมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมกล้วยกันค่ะ กล้วยที่เราใช้ถ้าเกิดเป็นกล้วยยิ่งงอม ก็จะยิ่งทำให้มีกลิ่นหอม มีรสหวานของกล้วยเพิ่มขึ้นค่ะ เราจะบดกล้วยกับนมสด กลิ่นวานิลา บดแค่พอหยาบๆพอนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ในขนมของเราเนี่ยมีเห็นเป็นเส้นใยของกล้วยค่ะ จากนั้นตอกไข่ใส่อ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนสักเล็กน้อยก่อนเพื่อไม่ให้ตอนตีน้ำตาลฟุ้งกระจายค่ะ ตีส่วนผสมของไข่และน้ำตาลทรายจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ การทำเค้กกล้วยหอมสูตรนี้ถ้าใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าสามารถใช้ตะกร้อมือได้เลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดดีนะคะ สีของไข่ก็จะมีสีที่อ่อนลง มีความฟูมากขึ้นค่ะ เมื่อตีส่วนของไข่ได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่น้ำมันกันค่ะ เทน้ำมันลงไปเป็นสายแบบนี้นะคะ การเทน้ำมันแบบนี้ก็จะช่วยให้ส่วนของไข่และน้ำมันเข้ากันได้ง่ายมากขึ้นค่ะ สูตรที่ทำในวันนี้จะมีการปรับลดน้ำมันลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปกติแล้วเค้กกล้วยหอมมักจะมีน้ำมันที่เยอะ แต่สูตรนี้เป็นสูตรที่น้ำมันน้อย และยังคงความนุ่มของขนมเหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำมันพืชที่เรานำมาทำขนมสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ จะใช้น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าก็ได้ แต่น้ำมันที่ไม่แนะนำให้ใช้คือน้ำมันปาล์มค่ะ เพราะน้ำมันปาล์มจะทำให้ขนมเรามีกลิ่นได้ง่ายนะคะ ตอนนี้ส่วนของน้ำมันและไข่ก็เข้ากันได้ดีแล้วนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ และตามด้วยกล้วยค่ะ แบ่งใส่กล้วยเป็นสองครั้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่แบบนี้ก็ได้ เมื่อเราเทกล้วยจนหมดส่วนผสมของเราก็จะเข้ากันได้ดีพอดีค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมส่วนนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนของแป้งกันแป้งค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูค่ะ คนส่วนผสมส่วนนี้สักเล็กน้อยก่อนที่จะนำไปร่อนนะคะ ร่อนส่วนของแป้งลงในกล้วยที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ตะแกรงที่ใช้วันนี้เล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะซื้อมาร่อนไอซิ่งค่ะ แต่ว่ารูตะแกรงใหญ่เกินไปร่อนไอซิ่งไม่ได้ ก็เลยเอามาใช้ร่อนแป้งแทนค่ะ ร่อนส่วนของแป้งลงไปจนหมดเลยนะคะ จากนี้เราจะใช้ไม้พายในการผสมค่ะ ค่อยๆผสมไปแบบนี้จนกระทั่งผงแป้งหมดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่คนแรงๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เค้กเหนียวได้ เราผสมกันไปแบบนี้จนกระทั่งผงแป้งหมด เราก็หยุดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมมาเทลงถุงบีบค่ะ เพื่อที่จะบีบลงถ้วยกัน ถ้าเกิดใครไม่มีถุงบีบแบบนี้สามารถใช้ช้อนตักก็ได้นะคะ วันนี้พิมพ์ที่เลือกใช้เป็นพิมพ์ถ้วยเบอร์จิ๋วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ช้อนตักอะก็อาจจะทำให้เลอะเทอะนิดนึง ถ้ามีถุงบีบแบบนี้ก็จะสะดวกกว่าค่ะถ้วยพิมพ์ที่เลือกใช้ในวันนี้เป็นเบอร์ สองสองหนึ่งเก้า ค่ะ ถ้วยกระดาษแบบนี้ก่อนที่เราจะใช้เราจะต้องมีถ้วยอลูมิเนียมรองก่อนนะคะ ใส่ส่วนผสมลงในถ้วยเว้นขอบถ้วยไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ ถ้าเราใส่น้อยเกินไป ขนมที่ฟูขึ้นมาก็จะไม่สวย แต่ถ้าเราใส่มากเกินไปก็อาจจะทำให้ตอนฟูแล้วขนมล้นขึ้นมาค่ะ พิมพ์เล็กนี้วันนี้ทำได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ถ้วยค่ะขนมส่วนแรกเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ตั้งน้ำจนกระทั่งเดือดจัด เมื่อน้ำเดือดจัดแล้วก็เบาไฟ วางขนมลงในซึ้งปิดฝาค่ะ นึ่งทั้งหมดประมาณ สิบ นาที ทั้งนี้ก็อยู่ที่ขนาดของขนมเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนที่สองก็จะนำไปอบในเตาอบนะคะ ใช้ไฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะส่วนที่สามก็จะมาใช้หม้อทอดค่ะ ก่อนที่จะใช้เราก็วอร์มความร้อนสักประมาณ ห้า นาทีก่อนนะคะ ตั้งความร้อนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งไปทั้งหมดประมาณ สิบ นาทีค่ะ เช็คสุกด้วยไม้จิ้มฟัน ไม่มีเศษขนมติดออกมาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของเตาอบใช้เวลาอบทั้งหมด สิบเอ็ด นาทีค่ะ ส่วนของหม้อทอดใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาทีค่ะ นำขนมที่สุกแล้วออกจากพิมพ์อลูมิเนียม แล้วมาพักให้เย็นบนตะแกรงค่ะ ถ้าเราทิ้งไว้ในถ้วยอลูมิเนียมนานๆ อาจจะทำให้ก้นขนมของเราแฉะได้นะคะ ขนมทั้งสามแบบที่ออกมาจากที่สังเกตการใช้ซึ้งนึ่งขนมก็จะฟูน้อยที่สุดค่ะ ส่วนขนมที่ใช้หม้อทอดและเตาอบก็จะมีความฟูใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่าในหม้อทอดเนี่ยจะมีความร้อนที่สูงกว่าเนื่องจากเป็นหม้อขนาดเล็กนะคะ ก็เลยทำให้ขนมเค้กกล้วยหอมของเราฟูได้มากกว่าการใช้เตาอบค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้เค้กกล้วยหอมที่ฟูๆด้วยเตาอบเราก็จะต้องใช้อุณหภูมิที่สูงกว่านี้นะคะ เราจะพักเขาไว้จนเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันค่ะ อันแรกเราก็จะมาดูขนมที่เรานึ่งก่อนนะคะ สีของเขาก็จะอ่อนกว่าอันอื่น แล้วก็ความฟูก็จะฟูน้อยกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะลองบีบขนมดูนะคะ พอเวลาบีบแล้วเนี่ย ลักษณะของขนมคือไม่ค่อยเด้งคืนตัวเท่าไหร่ นั่นก็แสดงว่าเนื้อขนมมีความแน่นค่ะ แต่เนื้อขนมด้านในคือนุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวที่สองก็จะเป็นแบบเตาอบนะคะ สังเกตว่าเขาจะแกะง่ายกว่าแบบแรกนะคะ พอเราลองบีบขนมดู เขามีความคืนตัวได้มากกว่าแบบนึ่งค่ะ เนื้อขนมด้านในก็นุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูแบบสุดท้ายกันค่ะ แบบที่ใช้หม้อทอด ขนมก็จะมีความฟูมากที่สุดในบรรดาสามแบบเลยค่ะ สีก็จะเข้มที่สุดด้วย เมื่อเราลองบีบขนมดูนะคะ ขนมก็จะมีความคืนตัวได้ดีค่ะ ลักษณะของขนมโดยทั่วๆไปก็ออกมาคล้ายๆกับการใช้เตาอบเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Hi Bakery ด้วยนะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถทักไปที่เพจได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ